นักตบสาวไทยพ่ายญี่ปุ่น 2-3 เซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกลงสนามพบกับญี่ปุ่นทีมอันดับ 5 ของโลกในเวลา 16 นาฬิกาศึกเนชั่นลีก 2025 สนาม 2 ที่ฮ่องกง เซตแรกไทยทำเกมรุกได้ดี แต้มสุดท้ายฝั่งญี่ปุ่นตีโดนบล็อกกระเด็นออกไทยขึ้นนำเซตแรก 25-18 เซตที่ 2 ไทยทำเกมได้สูสีหลายลูกโต้กันนาน แต้มสุดท้ายชัชชุอรโมกศรีตบจบบอลเร็วชนะ 25-23 เซตที่ 3 ญี่ปุ่นบุกหนักทำเกมรับและรุกเร็วมาก กดดันไทยได้ในช่วงต้นเกมนำไป 6 แต้ม จนไทยต้องขอเวลานอกมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนเข้ามา แต่ตีตื้นขึ้นไม่ได้ ญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไทยไปได้ 25-20 ตามมาเป็น 2-1 เซต เซตที่ 4 ไทยเน้นบอลเร็วแต่แก้เกมไม่สำเร็จโดนญี่ปุ่นบล็อกนำห่างไป แถม error ให้ญี่ปุ่นไป 5 ครั้ง ญี่ปุ่นชนะไป 25-15 เสมอกัน 2-2 เซต สุดท้ายญี่ปุ่นเน้นเกมรับไทยเสียลูกเสิร์ฟไปเยอะ ญี่ปุ่นชนะ 15-11 ความคิดเห็นนี้บอกว่าแพ้ไม่เป็นไรครั้งหน้าแก้ตัวใหม่ได้ กีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา เล่น 5 เซตเลยเก่งเก่งเก่งขอบคุณที่คว้าเซตจากญี่ปุ่นได้ดูสนุกทุกคนทำได้ดีมากค่ะ ก่อนแข่งเราคิดว่า 1 เซตก็ยากละนี่ได้ 2 เซตถือว่าทำได้ดีมากๆอันดับโลกล่าสุดนักตบลูกยางสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำของโค้ชออสเกียรติพงษ์ราชตะเกรียงไกรหลังจากที่แพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น 2-3 เซตด้วยคะแนน 25-18 25-23 20-25 15-25 และ 11-15 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 1 ที่เพิ่งจบลงไป ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นักตบลูกยางสาวไทยอยู่อันดับ 14 ของโลกมี 188.72 คะแนนซึ่งหลังจากที่นักตบลูกยางสาวไทยแพ้ให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นทำให้ยังอยู่อันดับที่ 14 ของโลกมี 188.71 คะแนนสำหรับนักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 2 ด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีในวันที่ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยความคิดเห็นนี้บอกว่าความเหนียวของเขาคือที่ 1 ถ้าเราได้แบบเขาการชนะญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แต่ปัญหาของเราวันนี้คือบุ๋มบิ๋มและบีมเจ็บ น่าเสียดาย แต่ถือว่าทำได้ดีเกินคาดแล้วครับ เซต1และเซต2เราค่อนข้างชนะใสๆ แต่พอเซต3-5 เราแผ่วเอง และสู้ความเหนียวของญี่ปุ่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นโค้ชจะต้องเน้นเรื่องนี้ด้วยครับ ตารางคะแนนล่าสุดนักตบลูกยางสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหลังแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น 2-3 เซตด้วยคะแนน 25-18 25-23 20-25 15-25 และ 11-15 ในศึก VNL 2025 สัปดาห์ 2 นัดที่ 1 ที่ฮ่องกง ก่อนเกมดังกล่าววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 11 ของตารางมี 3 คะแนนจากผลงานชนะ 1 นัด แพ้ 3 นัด ได้ 4 เสีย 10 เซต ขณะที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นที่ก่อนแข่งรั้งจ่าฝูงมี 12 คะแนนจากผลงานชนะ 4 แมตช์ติดต่อกัน ล่าสุดหลังจบการแข่งขันแมตช์นี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ 14 มี 4 คะแนนจากผลงานชนะ 1 นัด แพ้ 4 นัด ได้ 16 เสีย 13 เซต ขณะที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นยังรั้งที่ 1 มี 14 คะแนนจากผลงานชนะ 5 แมตช์รวดได้ 15 เสีย 2 เซต ความคิดเห็นนี้บอกว่าสาวๆเก่งมากมีความสุขมากที่ได้ดูพวกเธอวันนี้ บุ้มบิมเก่งมากซัด 2 เซตแรกได้ สุขใจละ เก่งจริงๆครับไม่ต้องเสียดายที่ไม่ชนะเล่นได้สูสีกับญี่ปุ่นก็คือสุดยอดแล้วครับ เปิด 5 ผู้ทำคะแนนสูงสุดเกมแพ้ญี่ปุ่นใน VNL 2025 หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 2 นัดแรกที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง เกมนี้ญี่ปุ่นชนะไทย 3-2 เซตด้วยสกอร์ 18-25 23-25 25-20 25-15 และ 15-11 การแข่งขันครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่นยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายในรายการนี้ต่อไปได้สำเร็จ แต่ก็ต้องเสียสถิติยังไม่เสียเซตให้ใครเป็นครั้งแรกให้กับทีมชาติไทย ส่วนผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมระหว่างวอลเลย์บอลหญิงไทยกับญี่ปุ่นมีดังนี้ 1 ยูกิโกะวาดะจากญี่ปุ่นทำได้ 29 คะแนน 2 โยชิโนะซาโตะจากญี่ปุ่นทำได้ 21 คะแนน 3 ทัดดาวนึกแจ้งจากไทยทำไป 21 คะแนน 4 ฮารุโยะชิมามุระญี่ปุ่นทำไป 16 คะแนน 5 มายูอิชิกาวะญี่ปุ่นทำไป 16 คะแนน ความคิดเห็นนี้บอกว่ารายการนี้ถือว่าแนนมาดีเลย ญี่ปุ่นปีนี้จะเป็นแชมป์โลกแน่ๆเลย เอเชียจะได้ไม่น้อยหน้า สาวไทยสุดยอดแล้วได้ตั้ง 2 เซตนะวาดะ 173 ทำไมจัมเสริมแรงมาก ตบเหมือนสูง 108 109 พรสวรรค์หรือการฝึก โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรออกมาเปิดใจหลังเกมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น 2-3 เซตในศึก VNL 2025 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 1 ว่านี่คือเกมที่สนุกตื่นเต้นและเร้าใจ ผมก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคน คือทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆของเราที่ยังเป็นข้อบกพร่องให้ดีขึ้น แต่ก็ชื่นชมพวกเขานะ พวกเขาฝึกซ้อมกันอย่างหนักทุกคนก็เล่นดีหมดแหละวันนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาแข็งแกร่งจริงๆ เราสามารถที่จะได้เซตเขามาก่อน 2 เซตแรกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่พอมาเซตที่ 3 เนี่ยทางญี่ปุ่นเขาก็แก้ทางได้ดี ซึ่งเราเองก็พยายามที่จะแก้ทางสู้เหมือนกัน แต่ว่าตัวผู้เล่นของเราบางคนมีอาการบาดเจ็บและมันก็เกิดขึ้นได้ในระหว่างการแข่งขัน ซึ่งตัว key player ของเราทั้ง 3-4 คนบาดเจ็บ ซึ่งคนที่เปลี่ยนตัวไปแทนก็ทำหน้าที่ได้ดี มากๆเราก็เสียดายจังหวะและโอกาสต้องยอมรับว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นดีกว่าคือการโจมตีกลับที่แม้บางครั้งจะโต้กันไปมาหลายครั้งแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ทำได้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับญี่ปุ่นเขาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องยินดีกับนักกีฬาของเราด้วยถึงแม้จะไม่ได้รับชัยชนะแต่ความพยายามที่จะคว้าชัยชนะมันสำคัญมากๆมันก็แสดงให้เห็นถึงความเพียรพยายามความศรัทธาความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่หนักมากตีกัน5เซตการได้ญี่ปุ่นมา2เซตมันสะท้อนให้เห็นว่าเรามีความเชื่อมั่นมากขึ้นส่วนจุดเล็กๆน้อยๆที่ยังเป็นข้อผิดพลาดก็จะนำกลับไปแก้ไขกันในเกมต่อๆไปช่วงนี้ก็ต้องไปดูอย่างซีเรียสเลยครับว่าใครบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าไม่เจ็บก็อาจจะชนะได้อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน 2-3 แค่นี้ถือว่าดีมากมายได้มา1แต้มจากแชมป์กลุ่มเราได้2เซตจากญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดาแล้วจ้ารักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือห่วงใยนะจ้าสาวๆคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ